เก๋งอีโคคาร์สีชมพู หวานชื่นรื่นรมย์ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า คันเล็กๆ ขับง่ายสะดวกทุกการใช้งาน แถมยังเป็นรถมือเดียวของครบครบบอกเลยว่าราคานี้สุดจัดประหยัดจริง สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูรถเก๋งอีโคคาร์ห้าประตูที่บอกได้เลยว่าสีมาชมพูหวานแหววนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับมาในราคาค่าตัวที่ถูกมากๆนะครับ เพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับปีเขานะครับที่เป็นปี สิบเก้า เลย แรงต่างตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าใครที่กำลังหารถเก๋งอีโคคาร์ไปใช้นะครับ เป็นตัว ห้า ประตู ก็สามารถแคปคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ จะได้ในส่วนของฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการประกันภัยรถยนต์อะไรตรงนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าฟรีไปด้วย แล้วก็ในส่วนของฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์นะครับพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตรงนี้เราก็มีเปลี่ยนให้บอกเลยถ้าใครหาอยู่แคปไปได้รับรถสวยๆอย่างนี้เลย แถมมีอะไรต่างๆแถมไปให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของเจ้าคันนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พามาดูกันเลยนะครับกับเจ้า Nissan March คันนี้นะครับเป็นตัว E นะครับผมเป็นตัวเริ่มสำหรับตัวเกียร์ออโต้นะครับผมก็มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนี่นะครับในส่วนตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ได้ในส่วนของไฟ Daytime Running Light มาแล้วนะครับนี่ถึงแม้จะเป็นตัว E ก็ได้ในส่วนของไฟ Daytime มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าแรงต่างโคมนะครับนี่ใสๆสวยๆเลยนะครับผมไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับผมเป็นไฟนะครับฮาโลเจนเป็นโคม multi-reflector ตรงนี้หน้าตาแรงต่างน่ารักนะครับไฟโตๆนะครับผมสภาพค่อนข้างโอเคแล้วก็นี่กระจังหน้าแรงต่างเป็นโฉมนี้เลยนะครับผมเป็น minor change มาแล้วนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นตัว V มาอย่างนี้นะครับผมอ่าบอกเลยว่าสำหรับใครนะครับที่กำลังหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคันนี้ขับไปในโดดเด่นมากนะครับสีค่อนข้างสวยนะครับไม่มีร่องรอยเลยเดี๋ยวในส่วนเครื่องยนต์อะไรต่างเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับว่าสภาพเครื่องยนต์เขาเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สาม สูบ สิบสอง วาล์วนะครับ double overhead camshaft เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเวลานั้นเนี่ยขับในเมืองแรงต่างนะครับขับซอกแซกนะครับช่วงออกตัวแรงต่างขับได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเรานะครับมีรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของสภาพแรงต่างมาดูกันหน่อยนะฮะอ่ะทำไมถึงกล้ารับประกันอย่างนั้นนะครับเพราะดูได้เลยว่าคันนี้สภาพแรงต่างคันหน้านะครับนี่ดูได้เลยนะครับสภาพรูแรงต่างกลมๆนะครับสีเดิมๆนะครับผมดูได้เลยนี่นะครับรูกลมคมกริบนะครับผมนี่นะครับเบ้าโช้คแรงต่างซีลเดิมๆนะครับรอยน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะครับผมนี่มามาดูกันฝั่งนี้เลยนะครับนี่ในส่วนของตรงนี้ครับเบ้าโช้คตรงนี้ครับซีลเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับแผ่นเพจเลือดเครื่องอะไรต่างอยู่กันครบนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างก็ดูได้เลยนะครับนี่นี่นะครับสภาพไม่มีรอยขยับมานะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมดูได้เลยสภาพนะครับฝาแรงต่าง เดิมๆนะครับผมนี่มีนะครับติ๊กเกอร์มอกแรงต่างเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับตรงนี้ครับในส่วนของเรามีรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วในส่วนของเครื่องยนต์เราก็มีรับประกันอีกเช่นกันนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับหนึ่งปีหรือ หมื่น โลนะครับผมตรงนี้ได้ไปอุ่นใจแน่นอนนะครับเพราะเรามีการรับประกันอีกกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการด้วยนะครับผมบอกเลยว่าออกไปนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับขับกันไปใช้ได้อย่างยาวๆเลยนะครับผมเพราะว่าในส่วนของปีเนี่ยครับทุกค่าใช้จ่ายมันมีในส่วนของฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ มาแล้วในส่วนของด้านข้างอะไรต่างๆมาดูกันหน่อยนะครับนี่สภาพด้านข้างสีด้านข้างอะไรต่างๆคันนี้สีเนียนๆสวยๆนะครับหวานๆอย่างนี้เลยไม่มีร่องรอยขีดข่วนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะครับผมแต่ในส่วนของล้อคันนี้นะครับเป็นล้อกระทะนะครับที่อ่ะอาจจะมีร่องรอยกันบ้างนะครับอาจจะเกิดจากการเบียดฟุตบาทมาตรงนี้ก็แจ้งกันตามตรงนะครับแต่ในส่วนของเนื้อกระทะอะไรต่างๆครับเนื้อล้อเขาไม่มีร่องรอยบุบหรือการชนมาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือร่องรอยจากการเบียดฟุตบาทมาเท่านั้นนะครับเป็นล้อกระทะขอบสิบสี่นิ้วนะครับผมอะไรต่างๆนี่ก็คือบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคนะครับและปียางอะไรต่างๆตรงนี้ครับก็คือเป็นปียางยี่สิบสองเลยนะครับยางสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมผมบอกเลยว่าได้ไปขับกันไปใช้ได้อย่างยาวๆแน่นอนแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับนี่มีอะไรอีกบ้างครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราเปิดให้ดูภายในกันก่อนเลยนะครับนี่ภายในอะไรต่างๆสภาพคันนี้มาสวยใหม่มากๆนะครับผมดูได้เลยนะครับสภาพคอนโซลอะไรต่างๆพวงมาลัยแล้วก็เบาะนะครับคันนี้นะครับร่องรอยนะครับที่ขาดคือไม่มีเลยนะครับร่องรอยอาจจะมียับเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้มันไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนสภาพมาสวยๆเดิมๆนะครับแผงคอนโซลตรงประตูอะไรต่างๆตรงนี้นะครับบอกเลยว่าก็ยังอยู่ดีนะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือแตกหักเลยนะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย โอเคครับมาอยู่ในส่วนของข้างในกันแล้วเราก็สตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันเลยนะครับนี่ โอเคครับสตาร์ทมาแล้วเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับรถปี สองพันสิบเก้า อยู่ประมาณตกอยู่ประมาณปีละเอ่อ สองหมื่น นะครับนิดๆตรงนี้บอกเลยว่าก็ค่อนข้างกลางๆนะครับไปเยอะตรงนี้นะครับเราแจ้งกันตามตรงนะครับเยอะก็บอกว่าเยอะนะครับตรงนี้แต่ว่าไมล์อย่างเงี้ยนะครับที่เต็นท์เราบอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีกอไมล์กับไมล์นะครับออกไปนะครับอุ่นใจได้เราไม่มีกอไมล์นะครับไมล์มาอย่างไงเราให้อย่างนั้นเลยแล้วก็มาในส่วนของออปชั่นคันนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับเรามาดูกันหน่อยนะครับในอย่างแรกเลยในส่วนของเครื่องเสียงนะครับตัวนี้นะครับเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับผมที่สามารถต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมนี่ต่อไหนดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาในส่วนของเครื่องปรับอากาศอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเป็นแบบปรับเมนวลนะครับผมนี่ก็วาง layout มาปรับง่ายถนัดมือนะครับผมนี่จะเพิ่มแรงลมแรงต่างเนี่ยโอ้โห เย็นชื่นใจเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคเลยปรับได้ค่อนข้างง่าย ปรับได้ค่อนข้างถนัดมือ แล้วก็ลงมานะครับนี่ในส่วนของด้านล่างอะไรต่างๆตรงนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ Xtronic นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ของ Nissan เขาเลยนะครับคิดค้นมาเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์อะไรต่างๆช่วงเปลี่ยนเกียร์มันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้เป็นรถอีโคคาร์ที่มีดีแค่ประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับบอกเลยว่าการขับขี่อะไรต่างๆก็ยัง smooth และลื่นไหลด้วยแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันหน่อยนะครับในส่วนของนี่คันนี้นะครับนี่เป็นรถมือเดียวจริงๆนะครับลำดับเจ้าของรถยนต์เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหการผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็มาค่อนข้างน้อยนะครับผ่านเจ้าของมาแค่หนึ่งคนเองถ้าใครอยากได้รถสภาพสวยๆดีๆอย่างนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อเลยครับ โอเคครับดูในส่วนของภายในกันไปแล้วมาดูในส่วนของสภาพรอบคันกันหน่อยนะครับว่ามีชนหนักจมน้ำมาไหมนี่นะครับในส่วนของเม็ดอาร์คคันนี้คือเรียงตัวมาสวยงามมากนะครับผมดูได้เลยนะครับนี่แล้วก็นี่ในส่วนของตรงนี้นะครับแต้มสีแรงต่างก็ยังมีอยู่เลยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหสภาพในอะไรต่างค่อนข้างดูดีดูเหมือนใหม่มากแล้วก็นี่มาด้านข้างนะครับเป็นอาร์ค นะครับเรียงตัวกันสวยงามแล้วก็นี่นะครับซอกในอะไรต่างๆนะครับเดิมๆนะครับสลักเลขอะไรต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับติ๊กเกอร์ตัวลมยางนะครับแล้วก็นี่รอยน็อตไม่มีขยับเลยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับใครได้ไปนะครับสภาพนี้สวยๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันหน่อยนะเปิดให้ดูกันด้วยนะครับว่าสภาพด้านในอะไรต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับให้ดูก่อนที่จะเข้าไปนั่งนะครับ นี่แล้วก่อนที่จะเข้าไปนั่งอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออ่ะเม็ดอาร์คนะครับ ให้ดูกันหน่อยนี่นะฮะ เรียงตัวกันสวยงามนะครับผมไม่มีชนพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับจมน้ำน้ำท่วมก็ไม่มีอ่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับโอ้โอ้ยโอ้ยตรงนี้ผิวยางแข็งมากครับนะนี่นะครับสภาพสวยงามมากนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คแรงต่างบอกเลยว่าด้านข้างมาเนี่ยค่อนข้างอยู่กันสวยๆเดิมๆแล้วก็มาเดี๋ยวนั่งให้ดูกันหน่อย Nissan March นะครับเป็นเก๋งอีโคคาร์คันเล็กกระทัดรัดนะครับผมก็นี่นะครับเป็นรถห้าประตูอะไรต่างๆนะครับ headroom เหลือเยอะมากแต่ก็ในส่วนด้านหน้านี่จะเห็นได้ว่าเข่าผมเนี่ยแทงเข้าไปที่เบาะคนขับด้านหน้าแล้วครับก็คือเวลาให้ถ้าคนขับนะครับตัวสูงประมาณเท่าผมเนี่ยร้อยแปดสิบเวลาเขาขยับมาถ้าผมตัวสูงนะครับนั่งหลังอีกมาแทงตรงนี้ครับบอกเลยว่าก็มีสะเทือนกันบ้างนะครับแต่ตรงนี้ก็อะไรต่างๆนะครับถ้าเราขยับมานิดนึงนะครับนั่งตรงกลางแทนเนี่ยก็จะสามารถทำให้การนั่งโดยสารเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอะไรต่างๆตรงนี้ก็ บอกเลยว่านั่งทางไกลเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ถ้านั่งในเมืองอะไรต่างๆระยะใกล้เนี่ยบอกเลยว่านั่งได้นะครับไม่ได้เมื่อยอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็อะไรต่างๆค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับโล่งดีนะครับผมอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราเราดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยสำหรับ Nissan March นะครับโฉมด้านท้ายอะไรต่างๆก็ไม่ได้เปลี่ยนมากขนาดนั้นนะครับเนี่ยสภาพอะไรต่างๆมาแบบสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ดูได้เลยสภาพอะไรต่างๆสีเงาวิบเลยนะครับมาแล้วก็ในส่วนนี้นะครับนี่เปิดให้ดูกันหน่อยนะครับผมอ่ะการเก็บของอะไรต่างๆนะครับบอกเลยว่าก็เก็บได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมการเก็บของเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครที่เน้น ไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยขนกระเป๋าเดินทางไปได้แบบสบายๆเลย แล้วก็นี่ตัวนี้ของยังครบๆอยู่เลยนะครับ มีที่วางอะไรตรงนี้มาด้วยนะครับผมเนี่ยก็คือเวลานั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะวางเอกสารหรือจะวางของอะไรต่างๆไว้ด้านหลังเนี่ยก็สามารถวางได้นะครับผมแนะนำเป็นของชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อไม่ได้บังทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับผมแต่ตัวนี้ก็มีให้มาด้วยนะครับรถมือสองไม่ค่อยมีให้มามาแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับมาให้ดูกันหน่อยนี่ของครบๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประแจแม่แรงล้ออะไหล่อะไรต่างๆให้มากันครบๆขนาดนี้นะฮะโหหาได้ค่อนข้างยากนะครับกับรถมือสองนะครับผมแล้วก็สภาพอะไรต่างๆตรงนี้ก็คือบอกได้เลยว่าค่อนข้างอยู่ดีอยู่เดิมเลยนะครับผมนี่ของที่ให้มาครบจริงๆมาในส่วนของสภาพตรงนี้นะครับด้านท้ายอะไรต่างๆนี่นะครับ นี่ดูได้เลยว่ารอยน็อตนะครับไม่มีร่องรอยการขยับนะครับนี่นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คอะไรต่างๆเรียงตัวกันอยู่กันครบๆนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวจิกซีลยางตรงนี้ให้ดูเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับว่าก็ยังจิกเข้ากันอยู่นะครับผมนี่ไม่ได้มีการพ่นสีตรงนี้มานะครับอะไรต่างๆค่อนข้างโอเคเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับมาดูกันหน่อยนะครับในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายสภาพสีอะไรต่างๆนะครับตรงนี้คือบอกได้เลยว่าคันนี้สีมันฉ่ำจริงๆนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันหน่อยนี่นะครับสภาพเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับนี่ นะครับให้ดูกันครบสี่ประตูแน่นอนนะครับนี่ดูได้เลย ผู้ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเอ้ยคันนี้มันมีชนมาจริงๆหรือเปล่าหรือไม่มีมาเราให้ดูกันหมดอยู่แล้วถ้ามีเราก็แจ้งถ้าไม่มีเราก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่มีมาอ่ะ นี่นะครับดูได้เลย ภาพเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงนะครับ โอเคมาเหลือกันประตูสุดท้ายแล้วนะครับนี่ตู้ข้างห้องขับอะไรต่างๆนะครับแผงคอนโซลด้านหน้านะครับผมดูได้เลยสภาพมาค่อนข้างโอเคนะครับเนียนๆสวยๆไม่มีร่องรอยการแตกหักมาเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับสามารถเก็บของได้นะครับตรงนี้นะอุปกรณ์อะไรต่างๆใช้งานได้นะครับผมนี่ไอพวก book service อะไรต่างๆตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับคู่มือก็ยังมีให้อยู่นะครับผมอ่ะและในส่วนของเบาะนะครับดูกันหน่อย นี่นะครับเบาะอะไรต่างๆนะครับฝั่งนี้นะครับเบาะผ้าสภาพค่อนข้างดูดีเลยนะครับร่องรอยการยับนี่แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ค นี่นะครับ ดูได้เลยว่าสภาพมาให้เรียงตัวกันสวยงามนะครับผมนี่แล้วก็มาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านข้างกันด้วยนะครับหน้าด้านข้างนี่นี่นะครับก็คือไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ ส่วนของซอกในนะครับตรงนี้ก็เดิมๆนะครับ ซอกในเดิมๆสลักเลขอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับผมรอยน็อตไม่มีขยับนะครับสภาพมาอย่างนี้โคตรสวยเลยครับถ้าใครที่กำลังตามหารถเก๋งอีโคคาร์ห้าประตูขับง่ายๆใช้งานได้สะดวกสบายนะครับเล็กกระทัดรัดไปได้ทุกที่ก็มองเป็นเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับมาในราคาค่าตัวเพียงแค่ สา มแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมและถ้ามาจากคลิปนี้แคปไปยังจะได้ในส่วนของฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วย บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ แอดสำหรับใครที่ชอบเจ้าคันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับ อยากจะแนะนำอะไรต่างๆครับแบบเฮ้ยให้ดูตรงนี้หน่อยได้ไหมดูตรงนี้หน่อยได้ไหมตรงนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อครั้งหน้าเราจะได้เอาไปปรับปรุงกันนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้าคันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ